ลูกสาดเพิ่นแม่แล้วสินั่ง อุ้ย <laughs> เอาเพิ่นมาแล้วบ่นี่มาแล้วบ่นี่มาแล้วบ่นี่เดี๋ยว รถเอากระติกออกนะแม่เด้อกระติกไปนี่ มานี่บ่ กระติกพาย เอารถสิออก เอาถุงออกได้แม่ มาจังมา มา ไปไปไป มาขึ้นเพื่อนบัดนี้ มา หันไปทางอื่นเอาไปทางพี่เอา ฮะ แมนแมนแมน มาแล้วบ่นี่
สาวมาไปล่ะมาแล้วค่ะ
กำลังเดินทางมาเดี๋ยวก็ฮอด
มาแล้วค่ะ
มาแล้วเป็นบ่นี่
จ้า
มาเลยเป็นบ่นี่
มาเลย
อาบน้ำไป
มานั่งอาบแล้วอาบแล้ว อาบแล้วก็มา
ข่อยคือบ่ทันได้อาบอยู่
มาครบอาบช่างเจ้าแล้วเจ้าบ่อยากอาบ อาบบ่อาบก็สวยรอคือเก่าละ
อัน พุ่นละแล้วเวียกพุ่นละจังสิได้อาบ เป็นตาโคตรหลายเนาะแม่เนาะ
หลาย
พุ่นน่ะป๊าดพุ่นน่ะ
บ้านใหญ่มันที่หน่อย
เมืองเลย
เพิ่นก็บ่ไปเอา
มื้ออื่นก็บ่ไกลเด้มื้ออื่น
มือกันอยึดระวังเฮา
แม่นน่าวังไปทางไหนไปทางนี้บ่
โอ้ยคือขับแขกระวังน่ะ อยู่
วัดหยังบุ
วัดอีหยังล่ะ แต่ว่า จักตาหลวงพ่อไส้
อืมงานฟรีได้มื้ออื่นก็ฟรีได้ไปอีกเด้อไปอีกเด้อ ไปอีกไปอีกโอ๊ย ปวดแอว
ข่อยเห็นแต่เจ้าอยู่ในโทรศัพท์
บ่
มื้อใดก็เลย
กินข้าวกินน้ำไป
ยัง
โอ้บ่อึดดอก
เสียเข้า
กินกับปลาหมึกกินกับหยังก็อิ่มไปดอก
แม่น ตำมะฮุ่งปิ้งปลาหมึกแล้วดอก
ปีนี้บ่ทันได้เบิ่งเด้เนาะ
นี่ว่าท่านเรื่องตุข่อยไปเบิ่งหมู่เจ้าอยู่หนองบัวลำภู
อ๋อ
ปีกายเนี่ย
ปีนี้อุ้ยเขาเฮ็ดงามงามเด้เขาโชว์เขายังมีอุ้ยงามงามงาม
เบิ่งแต่ตัวบ่ได้ดอกเบิ่งซุมื้อ
เอามันงามกว่าปีที่แล้วเด้
แม่นอยู่จากนี่งามก็
เออ โชว์ของออบโชว์หยังเนี่ย
จากก็งามก็เก่า
งามงามงาม
ข่อยเห็นแล้ว
อืม
ข่อยเบิ่ง YouTube ผู้เจ้าแล้ว
บ่โอ้สุดยอดเบิ่งให้ข่อยแหน่พอได้ให้ข่อยได้ค่าน้ำหมกน้ำมันรถแหน่
เบิ่ง ซุมื้อซุมื้อ
แม่เจ้าอยู่ไสแม่ เจ้าอยู่บ้านใด
บ้านโคกบ้านเดียวกันนั่น
บ้านเดียวกันอ๋อจักปีแล้วน่ะ บ่ อยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรง ไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐเพิ่นว่าเนาะแม่
มีเบาหวานอยู่ตัว
เออมันเป็นโรคฮิต มันก็เป็นอันจะแต่ว่าจะเป็นในอื่น
ก็ยังว่า
มันเป็นโรคฮิตเบาหวานความดัน โอ้ยพุ่นน่ะ พุ่นน่ะ มาถามข่อยแหน่มาถามข่อยแหน่ จัก ลบแม่ลบลบโอ้ย
จักคันล่ะคันใหญ่รถคันใหญ่
เกือบเศร้าขั้น
พ่อ
หึ
เดี๋ยวแค่ไปยกโอ้
รถเด้อจ้ารถรถรถ ในมองนั่งแล้วมาแม่ โอ้เอาให้รถออกก่อนยังนั่ง ไฟบ่ทันขึ้นตัวนี้ มืดกาแฟอีกมื่น มืดกาแฟอีก ฮะ เนื้อฟรี เจนุ่นกำลังเอามาอยู่ โอ้ย เฉลียวหามตรง
สวัสดีครับ
พุทธเฉลียวหามตรง
หำเกียวเขาไม่เรียกว่าหำตรงพ่อเขาเรียกว่าหำเกียว
แม่นวะ
ครับ เหลือแต่ไฟพ่อ ไฟ
30 กิโล
หน้าดวกอีหน้าว่างบ่
หน้าว่าง วัดซิซิซิมซิมยังนี่ล่ะ โอ้พี่น้องครับบรรยากาศ ระวังรถนะลูกระวังรถเด้อรถจะถอยคันนี้จะถอยใช่ไหม รถสวัสดีครับ ระวังรถนะรถกำลังจะถอย รถถอยรถถอย ถ่าย โอเคขอบคุณ
ที่ลามาหอดหรอครับ
กำลังมาครับผม รถถอยนะครับรถถอยรถจะถอยเด้อ มันบ่ดีดอก ความห่วงใย รถถอยนะครับ รถถอย เขาทางไหนเฉลียว ไม่เข้านี่บอก ไม่เข้าสักทีบอก ฮะ อาหารสด
มามาป้าป้า
ฟรีครับ พรุ่งนี้ก็ฟรี ไปแล้วครับ ไปแล้ว ไปแล้ว แล้วไปแล้ว
อยู่รอป้ากูยังกินไก่หมูเหี่ยว
ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม ได้ผู้สาดแล้วบ่
บ่ บ่ปูดอกจ้า ขี้คร้านหมุนเขามาหา ยืนเอา
เอา เอา ไปไหนอ่ะ ทำไมไม่เดินไปใกล้ๆ เอง 2 โล
950 เมตร
ใช่ โลนึง
ค่ะ
อ่ะ เจอกันคลิปหน้าครับ พี่น้องครับ สวัสดีครับ